ใช้คำว่า ย้อนแย้งทางความคิดดีกว่า มัน อารมณ์รุนแรงอ่ะมันย้อนแย้งอ่ะมันไปไม่ถูกอ่ะมันจะพูดก็พูดไม่ได้เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่เข้าใจตัวเองแล้วก็คนอื่นก็ไม่เข้าใจคนอื่นก็ไม่เข้าใจแถมคนอื่นก็พูดไม่รู้เรื่องกับเรา หงุดหงิดเนี่ยนะคนมันหงุดหงิดเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนแก่ในบ้าน เป็นอะไรกันเนี่ย คนแก่ในบ้านทำให้ท่านเป็นอะไรคนแก่ครอบครัวแลดูแล้ว ทำไมไพ่มันย้อนแย้งล่ะ รู้แต่ว่ามันมีการใช้ชีวิตร่วมกันท่ามกลางความวุ่นวาย ภาพเหมือนจะดูดีมีความสุขภาพเหมือนจะเป็นคนโอเคบริบทโอเคแต่ข้างในอ่ะ อกตรม เลวร้ายหม่นหมองไม่สดชื่น แต่ภาพโดยรวมสรุปออกมาก็คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ทำไมธรรมชาติในหน้างานหนึ่งอ่ะมันหลายอารมณ์เหลือเกิน ทำไมมันไม่คล้องจองกันเหมือนกรณีของการถักเปียที่ร้อยมาเป็นโซ่โซ่โซ่แต่ทำไมมันยิงขึ้นยิงลงตลอดเวลาแล้วตีความว่านี่คือปกตินี่คือเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ประมาณอย่างนี้ มันตีไปตีมา มันตีด้วยเรื่องอะไร มันตีด้วยเรื่องอะไร มันตีกันด้วยเรื่องอะไร นี่มันก็ตีกันด้วยเรื่องอะไร ราศีพฤษภ ช่วงวีคนี้มันทำไมมันระเบิดระบื้ออย่างนี้ล่ะชีวิตมันระเบิดระบื้อนะ และดูแล้วมันย้อนแย้งมันระเบิดระบื้อนะ ว่าราศีพฤษภ มีใครจะเป็นมีใครจะ ล้มเหลวไหม ชีวิตช่วงนี้มันล้มเหลวอะ แต่พยายามจะทำให้มันดีขึ้นอะ มันล้มเหลวอะพยายามจะทำให้มันดีขึ้นอะพยายามมากเป็นคนที่มีความพยายามอุตสาหะดีมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำแล้วเท่าไหร่ทำแล้วทำไปทำเท่าไหร่มันก็ไม่ดีเหมือนจะดีก็ไม่ได้ก็ไม่ดีเหมือนจะสมมตินะเหมือนจะรดน้ำต้นไม้เหมือนจะมีน้ำแต่มันไม่มีน้ำอะเหมือนกำลังจะได้กินน้ำแต่ไม่ได้กินอะคือประมาณแบบมันย้อนแย้งอะ มันล่อยมัน เอาเป็นว่า ตีความดูจากไพ่เปิดมามันสับสนมันวุ่นวายมันย้อนแย้งประกอบการธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆขาดทุนเจ๊ง ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่มีผลกำไรทำไปก็ผิด แค่คิดก็ผิดทำไปก็ผิดลงมือทำก็ผิด เงินต้นก็หาก็หมดเงินอะไรก็หมดคือประมาณแบบ ไม่ได้เรื่อง พูดจาแบบว่าใช้ พูดจาภาษาประชดเทวดาก็คือ ล้มเหลวชิบหายไม่ได้เรื่อง เน้นน้ำเสียงด้วยนะไม่ได้เรื่อง ทำไปทำไมทำไปก็เจ๊งทำไปทำไมทำไปก็ยังไม่ได้ออกตัวแล้วก็เจ๊งแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ดูในภาพรวมแล้วมันย้อนแย้งคือพักเถอะ พักผ่อน อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งลงอะไรเลยอย่าเพิ่งทำอะไรก็ได้ที่มันจะต้องเสียเงินเสียทองอย่าเพิ่งเอาเงินมาออกมาลงทุนให้อยู่ปกติให้อยู่เฉยๆในรูปแบบที่มันควรจะเป็นก่อนนะครับผมช่วงนี้แลดูว่าทำอะไรไปก็ไม่กำไร หงุดหงิด อารมณ์ไม่ฟุ้งอารมณ์ไม่ปกติฟุ้งซ่านฉะนั้น อยู่เฉยๆเข้าวัดจำศีลเข้าวัดภาวนานั่งสมาธิถือศีลภาวนากันเถอะ เห็นไหมดีกว่า ช่วงนี้ใช้คำว่า ดวงไม่รุ่ง ทำอะไรก็ไม่รุ่งอยู่เฉยๆมันนั่นแหละ ไม่ได้ประชดเทวดาหรือกวนอารมณ์หรืออะไรใครหรอก อยู่เฉยๆเถอะ ทำอะไรก็ ไม่ work ขาดทุน เจริญสติ คุมสติคุมตัวเองจะดีที่สุด นะครับ คุมสติคุมตัวเองสำรวจตัวเองว่าเราเป็นใครเรามาที่นี่มาที่เนี่ยที่ไหนมาทำอะไรวัตถุประสงค์อะไรแล้วมันจะไปยังไงอยู่ยังไงหายใจเข้าจะต้องทำยังไงหายใจออกจะต้องทำยังไงอันนี้ไม่ได้พูดประชดหรือเขาเรียกว่ากระแนะกระแหนนะ ทำอะไรมันไม่ได้แล้วอ่ะชีวิตทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ นั่งทบทวน ดูลมหายใจของตัวเองซิว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราจะทำอะไรแล้วเราจะไปต่อยังไงเรามีอะไรอยู่เป็นพวงเป็นภาระเป็นอะไรมั่งแล้วไล่ๆไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับผมสำรวจตัวเองดูกระจกสำรวจตัวเองน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด นะครับผม น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด แล้วไปต่อยอดตัวเรานะครับผมมาสำรวจตัวเรานั่งสงบสติอารมณ์สำรวจตัวเราแล้วต่อยอดความคิดนั้นดีกว่า ตอนนี้เหมือนประมาณว่าคนซ้ายก็ ขายของได้คนขวาก็ดีคนข้างหน้าเอ้ยทำอะไรก็ดีเราเอามั่งแต่เราไม่ดีเหมือนเขาไง นะครับผมมาทบทวนมาไล่ตัวเองมาสกรีนตัวเองก่อนนะครับผมไพ่บอกว่าให้เราไปเจริญภาวนา จะรูปแบบไหนก็ได้ตั้งสติแล้วค่อยๆไล่ลำดับตัวเองมา ตัวเองไป มาทางไหนไปทางไหนเราจะไปยังไงประมาณนี้มันจะทำให้เรามี ทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่ พุ่งปรึ๊ดเหมือนเราบีบสิวอะหัวออกมาฟุบความคิดเราจะมาฟุบเลยนะครับ ทำเองนะ ไม่ต้องไปให้คนอื่นทำให้ไม่ต้องไปให้คนอื่นจัดการให้ ทำเองนะนั่งสมาธิทบทวนตัวเองนะไม่ต้องไปปรึกษาใครเหมือนกับว่าคุณเกิดมาเนี่ยคุณก็เกิดมาคนเดียวคุณไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยคุณไม่ได้เอาแฝดไม่ได้เอาเพื่อนไม่ได้เอาโคตรเง่า พี่น้องคุณมาด้วยคุณมาคนเดียว นะครับผมคุณมาคนเดียวฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำก็คือทำคนเดียวทำเองมันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับผมจะรูปแบบไหนก็ได้ ต้องทำคนเดียวมันต้องนั่นแหละมันถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับผมเห็นไหม ทำเองทำนะ นั่งทบทวนแล้วก็วิเคราะห์เราดีๆช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมดีกว่าทำเร็วแล้วมันเจ๊ง ทำช้าแต่มันไม่เจ๊งให้คิดแบบนี้ทำช้ามันยังไม่ถึงเวลาของเราอ่ะมันก็ได้นะครับผมมันก็จะต้องเป็นของของเราอยู่ดีถ้าทำเร็วเกินไปเวลามันเร็วเกินไปอาจจะไม่ใช่ของของเราเจ๊งอีกเหมือนเดิมก็ได้แต่ดูแล้วคือทบทวนตัวเราแล้วก็ทำด้วยตัวของท่านเองค่อยๆทำไป วาระของการเจริญเติบโตการงอกเงยจะกลับมาเป็นของท่านอีก เห็นไหมครับ ทำไปเถอะ ไม่ได้พูดไม่ได้สักแต่พูดทำไปเถอะคือ ทบทวนตัวเรานิ่งๆทบทวนตัวเราแล้วมันจะมีทางออกถ้ายังไม่เจอก็ยิ่งนิ่งไว้ก่อนถ้ามันเจอค่อยลงมือทำแล้วการลงมือทำในรอบนี้จะผิดจะถูกยังไงก็ให้ท่านน้อมรับแล้วก็ ศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าโทษนะดวงไม่ดีดวงซวยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้อง เอามาเป็นบทเรียนต่อนะครับผมต่อยอดได้นะครับผมทำให้มันมีความสุขทำด้วยอารมณ์สนุกสนุกอย่าไปเกรงว่าขาดทุนไม่ว่ากำไรไม่ว่าอะไรเงี้ย ไม่เอาไพ่บอกว่าไม่เอาทำให้มันมีความสุขก่อน นะครับผมพอทำแล้ว ทำให้มันมีความสุขจากตัวเราก่อนนะครับผมมันจะสำเร็จนะครับผมไพ่บอกว่าสำเร็จแน่เป็นกำลังใจให้ดูจากไพ่ชุดนี้น่าจะเป็นเหมือน ไพ่เชิงจิตวิทยาไพ่ที่มันสร้างแรงบันดาลใจ ราศีพฤษภ รอบนี้ไพ่มาให้กำลังใจนะครับ ราศีพฤษภรอบนี้คือไพ่กำลังใจนะครับผมชี้ทางออก นะครับ สำเร็จแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จแน่นอนที่ท่านตั้งใจสกรีนตัวเองแล้วก็ค่อยๆทำไป เหมือนว่าการที่อีกนัยยะหนึ่งเนาะ การที่ท่านสลบสลายทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองนะช่วงนี้ ไพ่ต้องการให้ท่านทบทวนตัวเองขัดเกลา หรือเขาเรียกว่า ล้างระบบตัวเองให้ มันชัดเจนขึ้นก็ได้เอาของไม่ดีทิ้งไปก็ได้อีกนัยยะหนึ่งนะน่าจะเป็นลักษณะนั้นให้ขัดเกลาตัวเอง ปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองให้มัน เป็นคนใหม่ก็เป็นได้นะครับผมหรืออีกนัยยะหนึ่งมองอีกนัยยะหนึ่งเนาะช่วงนี้นะ คนทำอาหารนะก็ ชี้ทางก็คือไพ่ว่าคนทำอาหารนะดูจากไพ่นะวุ่นวายกับครัววุ่นวายกับการทำอาหารวุ่นวายกับการบริการนู่นนี่นั่นว่าไปน่าจะ มีความร่ำรวย ก็ทำไปสิเนาะไม่รู้แหละ เกิดมาเป็นคนราศีพฤษภแล้วอะ ก็ทบทวนตัวเองสิเนาะไพ่ก็บอกว่าให้ทบทวนตัวเอง แล้วมันจะเจอทางออกแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จการที่จะเจอทางออก บอกไม่ถูกอะไปเซเว่นไหม ไปตลาดนัดไหม ไปเดอะห้างไหม ก็แล้วแต่ ไม่เหมือนกันจริงๆ จุดสร้าง แรงบันดาลใจ จุดสร้างเว็บแต่ละเว็บแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนดูธรรมชาติไปคิดอะไรได้ นี่แหละคือตัวเราหรืออาชีพใหม่บางคนเดินไปตลาดนัดอ้าวเห็นเขาขายของแบบนั้นแบบนี้ นี่แหละคือจุดแวบจุดประกายในความคิดประมาณนี้นะครับผมแต่มีทางออก นี่ไง นี่ไงไพ่ท่านก็บอกว่ามีทางออกนะค่อยๆไพ่เป็นกำลังใจให้เห็นไหมครับ เห็นไหม ขายอาหารก็ได้หรือเขาเรียกว่า ไม่เป็นไรนะ ไพ่บอกว่ามีทางออก สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วดูจากไพ่ฟัง การอ่านไพ่จากพี่สนไป อ่านไป10กว่านาทีแต่มันน่าจะได้สักแวบหนึ่งแล้วนะเพื่อเป็นโอกาสเพื่อเป็นช่องทางในการที่เราจะลุกขึ้นมาใหม่นะครับผมขอ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ